สวัสดีครับ วันนี้เราก็พบกันอีกเช่นเคย กับรายการปาฏิหาริย์พระเครื่องพระเกจิ วันนี้ทางทีมงานของเรา ขอนำเสนอเรื่องราว เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่มีการพิมพ์ลงในหนังสือหลวงพ่อทบ ซึ่งผมอ่านแล้วก็ทึ่ง ธรรมดาส่วนมากแต่ละหลวงพ่อจะเล่าเรื่องความเหนียว ยิงไม่ออก ฟันไม่เข้า แต่เรื่องนี้แสดงให้เห็นถึงความเมตตาของหลวงพ่อทบที่มีต่อศิษย์ และคุณวิเศษของหลวงพ่อที่มีหลายๆด้าน เพื่อนๆหลายๆท่านอาจจะเคยฟังเคยอ่านกันมาแล้วก็ได้ เรื่องทั้งหมดก็มีดังนี้ ที่วัดสากเหล็ก ชื่อเดิมคือ วัดสากเหล็กเหนือ ตั้งอยู่เลขที่1บ้านสากเหล็ก ตำบลสากเหล็ก อำเภอเมือง จังหวัดพิจิตร วัดสากเหล็ก มีพระอุโบสถหนึ่ง สร้างเมื่อตั้งแต่ปีพ.ศ. 2467 ภายในพระอุโบสถมีพระพุทธรูปปูนปั้น ศิลปะอู่ทอง หน้าตักกว้าง3 ศอก มีพระนามว่าหลวงพ่อถึง ชาวบ้านในละแวกนั้น ให้ความเคารพนับถือและศรัทธากันมาก ในปีพุทธศักราช 2493 พระอุโบสถหลังนี้ชำรุดทรุดโทรมลงไปมาก ทางคณะกรรมการวัดจึงได้มากราบอาราธนาหลวงพ่อทบไปเป็นประธาน ในการสร้างใหม่ ซึ่งหลวงพ่อท่านก็ได้ไปเป็นประธานสร้างให้ โดยใช้เวลาสร้างทั้งหมด 3 ปี เมื่อสร้างพระอุโบสถเสร็จแล้ว ท่านก็ยังได้สร้างกุฏิสงฆ์ขึ้นมาใหม่อีก2หลัง ระหว่างที่หลวงพ่อทบไปเป็นประธานก่อสร้างอุโบสถนี้ ทุกวันจะมีญาติโยมมาช่วยกันอย่างมากมาย ทางวัดจึงต้องมีโรงอาหารหรือโรงทานเอาไว้เลี้ยงคนที่มาช่วยงาน ผู้หญิงก็จะเป็นแม่ครัว ส่วนผู้ชายก็จะเป็นแรงงาน มันเป็นภาพที่ประทับใจยิ่งนัก และด้วยที่มีคนมาช่วยกันทำงานอย่างมากมายนี่เอง แม่ครัวจึงต้องทำงานกันตัวเป็นเกลียวเลยทีเดียว ไหนจะหุงข้าว ไหนจะทำกับข้าว ไหนจะล้างถ้วยล้างจาน เรียกว่าแต่ละคนเหงื่อโชกเลยทีเดียว หลวงพ่อทบท่านก็รู้ และเห็นใจแม่ครัวมาก วันหนึ่งท่านจึงได้เอาบาตรใส่น้ำ และได้ไปนั่งทำน้ำมนต์อยู่ต้นน้ำที่ไหลผ่านหน้าวัด เมื่อหลวงพ่อทำน้ำมนต์เสร็จแล้ว ก็พอดีมีแม่ครัวคนหนึ่งชื่อนางเขียว เป็นคนบ้านสากเหล็ก แต่เดี๋ยวนี้ย้ายมาอยู่ที่บ้านโนนสูงกับสามีแล้ว นางเขียวกำลังยกถ้วยกระเบื้องจะไปล้างที่แม่น้ำ หลวงพ่อจึงได้เอาน้ำมนต์ที่ท่านทำเสร็จ แล้วเทลงในแม่น้ำ แล้วก็บอกกับนางเขียวว่า เขย่าเลยสินะ นางเขียวเมื่อได้ยินหลวงพ่อบอกเช่นนั้น จึงนำตะกร้าถ้วยกระเบื้องจุ่มลงในน้ำ แล้วยกขึ้นมาเขย่าอย่างสุดแรง ปรากฏว่าถ้วยกระเบื้องกลับไม่แตกเลยสักใบ แถมสะอาดดีกว่าเดิมอีกด้วย วันนั้นทั้งวัน ใครไปล้างถ้วยก็จะเขย่ากันทุกคน เป็นที่สนุกสนานเฮฮากันมาก วันหลังนางเขียวก็ลองทำแบบเดิมดู ตอนที่หลวงพ่อทบไม่อยู่ โดยนำเอาตะกร้าถ้วยกระเบื้องจุ่มลงไปในน้ำและยกขึ้นมาเขย่าอย่างแรง ได้ผลทันตาเห็นเหมือนกัน ถ้วยกระเบื้องในตะกร้าแตกละเอียดหมด นางเขียวงงเป็นไก่ตาแตก ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมเหตุการณ์มันถึงเป็นอย่างนี้ไปได้ เรื่องราวทั้งหมดก็มีแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ